สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางออกจากแคมป์ 6:30 นะครับ 6:30 ตอนนี้ก็คือ 7:50 ก็คือใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ เส้นทางก็ค่อนข้างจะชันบวกสลับความราบนะครับ แต่ชันจะมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นจากจุดนี้นะครับ ขึ้นไปครับ ทางก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทางจะค่อนข้างดิบนะครับ มีหญ้าสองฝั่งเนี่ย ค่อนข้างจะมาปกคลุมเส้นทางหลักแล้ว แต่ก็ยังพอเห็นอยู่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่นะครับ จุดครึ่งทางนะครับ ของดอยมะม่วง30,000ก็คือตรงนี้นะครับ จุดชมวิวดอยมะม่วง 15000 นะครับ ผมพิชิตได้แล้วครับ โดยใช้เวลา 1 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ เนี่ยครับถึงแล้วนะครับ สุดยอดแล้วครับ ถึงแล้วครับ ผมทำได้แล้วครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวพาไปดูวิวหน่อยครับ แต่เขาบอกเป็นเขตอันตรายอย่าเดินเข้าไปใกล้มาก ข้างล่างนี้จะมีน้ำตกอยู่แต่ตอนนี้หมอกขึ้นมาบางนะครับ หมอกลอยตัวจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน
ถึงชื่อดอยมะม่วง30,000นะ
นี่นะครับ
ขอตัดไว้ที่ถือกายัน
ตอนนี้มีแต่หมอกมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เราไม่เห็นหมอกไม่เห็นน้ำตกที่อยู่ด้านล่างนี้ครับเป็นน้ำตกสองเส้นนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอพักตรงนี้ก่อนนะครับ